สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆและสมาชิกทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสรุป สอง ตัวล่างในงวดประจำวันอังคารที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับ เลขต้องห้าม เจ็ด หนึ่ง หก ห้า ห้า สี่ นะครับ เป็นเลขต้องห้าม ห้ามนำมาจับคู่กันนะครับ ให้เอามาจับกับด้านล่างนะครับ ก็คือ เอ่อ ลักษณะแบบนี้นะครับงวดที่แล้วออกหกห้านะ ก็ การจับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ โอเค แล้วเราก็มาดูเลขสูตรนะครับ เลขสูตรก็คือ ศูนย์ สี่ ห้า แปด เก้า นะครับ ล่างก็คือ ศูนย์ สี่ ห้า แปด เก้า สีม่วงที่ผมได้วงนะครับ มาดูลักษณะการจับ นะครับ การจับคู่นะ สำหรับด้านนี้ก็เป็นเลขเด่นนะครับ เขาจะลักษณะที่มาแบบนี้คือออก เขาจะออกบ่อยนะครับ อันนี้ก็ลองลงมานะครับ อันนี้ จะมามากหน่อย อันนี้ก็อยู่ปานกลาง นะครับ การจับก็คือเอาเลขสูตรมาจับกับเลขไม่สูตรนะครับ ห้า สอง ห้า สาม สี่ สอง สี่ สาม นะครับ แล้วก็ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก นะครับ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก แล้วก็ แปด เจ็ด แปด หนึ่ง แปด หก เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า หก นะครับ ผมก็ต้องขออนุญาตสมาชิกเก่าอธิบายให้สมาชิกใหม่ได้ฟังด้วยนะครับ อ่า โอเค ตามนี้นะ ก็ได้เลขเด่นแล้วนะครับ ส่วนเลขรอง นะครับ ก็จะเป็นการจับ เลขสูตรกับเลขสูตรนะครับ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ นะครับ แปด ห้า แปด สี่ เก้า ห้า เก้า สี่ นะครับ นี่ก็เป็นเลขรอง แล้วก็แถวล่างจับกันเองนะครับ ก็จะได้ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า นะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ ไล่ลงมานะ แปด เก้า แปด สอง แปด สาม เก้า สอง เก้า สาม อะไรที่มันชนกันก็ตัดออกไปนะครับ ที่มันเหมือนกันนะครับ ก็จะได้ตามนี้เลขรองนะ แล้วคราวนี้ก็มาดูจุดตำแหน่งอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เขาไม่ค่อยมานะ ก็คือจุดตำแหน่งเลขเจ็ด แล้วก็เลขสี่ และก็เลขสองนะครับ จากข้อมูลสถิติก็ยังถือว่า ยังดียังดีอยู่นะครับ ถึงเขาจะพลาดไปล่าสุดนะครับเนี่ยครั้งเดียวนะ แล้วก็ตรงนี้ก็ครั้งเดียวนะครับ ส่วนเลขสองตรงนี้นะครับ ก็สองครั้งแล้วนะ ตรงนี้นะครับ แต่ก็ ยังเดินดีเหมือนเดิมนะครับ ที่ออกหกห้าไปจะตำแหน่งที่เขียวนะครับ เขาก็ไม่มานะ สำหรับสมาชิก ที่ชอบ สอง เจ็ด สี่ นะครับ ก็จับคู่ข้างบนกับข้างล่างจับกันนะครับ ไม่ต้องตามผมก็ได้นะ อ่ะโอเค เมื่อเราได้เลขตามนี้แล้วนะ เราก็จะเอาเลข อ่า เลขตามนะครับถือว่าเป็นข้อมูลงวดที่แล้วที่นำมาใช้นะครับ สองกับสามเขาก็ไม่มานะอันนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติม ในงวดต่อๆไปนะครับ เห็นไหมครับสองกับสาม ตรงนี้เป็นข้อมูลที่สำคัญมากเลยนะครับเนี่ยที่กากบาทนะครับแล้วเขาก็ไม่ค่อยมาจริงๆนะแต่ปีหกหกมาสองครั้ง อย่าง งวดที่แล้วนี่มาปีหกห้านี่ก็มาน้อยนะครับมาสองครั้งเอง นะครับลองไปไล่ดูนะก็ถือว่าเป็นสูตรที่ใช้ได้เลยนะครับเลขต้องห้ามนะ เรามาดูกันครับเราต้องเอาเลขตามเป็นส่วนประกอบในการคัดตัวนะครับ แต่เลขตรงนี้สามารถนำไปใช้ได้แล้วนะครับถ้าเพื่อนมีเลขเด่นตรงไหนก็นำไปใช้ได้เลยนะครับ โอเคคราวนี้เราจะคัดตัว ผมจะเอาเลข ตามนะครับเป็นในการคัดตัวผมจะอธิบายอธิบายให้ฟังนะครับ งวดนี้เราไม่มีเลขที่ไม่มานะครับงวดนี้เราไม่มีเลขที่ไม่มานะครับตัวเราก็อาจจะเยอะหน่อยนะครับแต่ผมได้ไปศึกษาเพิ่มเติมแล้วนะครับ จะอธิบายให้ตามนี้นะช่วงนี้อาจจะ ยาวนิดนึงนะครับอ่ะเลข เลขตามนะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับเก้าห้าเจ็ดหนึ่งแปด ถ้าใครไม่เข้าใจก็ไปดูย้อนหลังกันนะครับผมได้ลงคลิปไปแล้วนะโอเคมาดูกันนะเอาแค่งวด ปีหกหกล่าสุดแล้วกันนะ โอกาสที่เขาจะมาสองตัวแบบเนี้ย นะครับเห็นไหมเลขตามสี่เจ็ดอย่างเงี้ยมันน้อยเราจะไม่เอาตรงนี้นะครับเรามาดูเลขตามกันเลขตาม จะไม่มีเลขสูตรเลยนะครับ เห็นไหมครับเลขตามเป็นเลขสองไม่ใช่เลขสูตรให้ดูตรงนี้ก่อนนะเลขตาม อออกเจ็ดสามเห็นไหมครับ ไม่มีเลขสูตรนะครับหกห้า ก็ไม่ใช่หกก็ไม่ใช่เลขสูตร เห็นไหมครับงวดนี้นะครับ เลขตาม นะครับตัวที่จะมานะครับ อันนี้พูดถึงลักษณะ เดี๋ยวผมจะอธิบายตรงนี้แล้วกันนะย้ายมาตรงนี้นะครับ อ่ะ จะได้เข้าใจนะ เลขตามเก้าห้าเจ็ดหนึ่งแปดนะครับเลขที่เหลือก็ศูนย์ สอง สาม สี่ หกคือเลขไม่ตามตามนี้นะครับ ศูนย์ สี่ ห้า แปด เก้าคือเลขสูตรนะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมอธิบายไปแล้วนะเลขสูตรเขาจะไม่มานะครับงวดนี้ก็คือเก้าห้าเจ็ดหนึ่งแปดเขาจะไม่มานะ เขาจะมาเลขเจ็ดกับหนึ่งนะครับและเขาก็จะเอาไปจับกับเลขสูตรที่เหลือ ก็คือศูนย์กับสี่ นะครับคือศูนย์กับสี่นะก็จะได้ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สี่ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สี่ตามนี้นะอันนี้ผมได้ไล่ย้อนหลังไปแล้วนะครับก็คัดเอาแต่ข้อมูลที่มันดีๆนะครับแล้วก็คิดว่าใช้ได้นะครับเอามาให้เพื่อนสมาชิกได้พิจารณากันนะอ่ะแล้วเราก็มาดู ต่อนะครับดูกันต่อนะ ในกรณีที่เลขตามเขาไม่มานะครับผมจะทำเพิ่มเติมให้นะอ่ะมาสักครู่นี้ เป็นเลขตามนะครับแล้วมาดูเลขที่ไม่ตามนะ งวดนี้ที่ออกแปดศูนย์นะครับ เลขตามเขาไม่มานะครับเลขตามเขาไม่มาแล้วมันไปออกเลขที่เหลือก็คือแปดศูนย์โอเคนะเดี๋ยวผมจะทำตามนี้นะครับ เลขตาม อันนี้ผมยกตัวอย่างแค่ตัวอย่างเดียวนะจริงๆถ้าดูเยอะแล้วมันจะยาวไปนะเอาคร่าวๆนะครับ เลขไม่ตามก็คือศูนย์ สอง สาม สี่ หก นะ แล้วในกรณีที่เลขตามเขาไม่มาเพราะฉะนั้นด้านล่าง เขาก็จะมาเป็นตัวออกให้ผมก็ได้กันทำกันไว้ให้แล้วนะครับ ศูนย์กับสี่นะครับ ศูนย์กับสี่นะก็จะได้อ่าเดี๋ยวผมจะ ใส่ศูนย์ สี่ไปอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ มันก็จะจับกันแล้วมันก็จะได้ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก นะครับด้านล่างจับคู่กันนะครับ แต่ สี่ นะครับเป็นจุดที่เขาไม่มาตลอดแล้วผมมั่นใจนะครับอันนี้ไม่รู้นะอันนี้เป็นก็เป็นข้อมูลส่วนตัวนะที่ผมทำตลอดแล้วผมมั่นใจนะครับว่าสี่เขาไม่มานะแต่นี้ผมก็ไม่สามารถจะรู้ได้มาหรือไม่มานะ ตรงนี้นะครับที่แรกผมไม่ได้ลงไปนะครับ แล้วก็ ลักษณะของเลขที่เลขสูตรกับเลขสูตรจับกันมันก็มาน้อยนะครับมันจะมาเฉพาะเลขที่มัน มาเลขสูตรกับไม่ใช่เลขสูตรนะครับก็คือศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ หกนะครับ แล้วมาดูอีกจุดหนึ่งอันนี้ก็เป็นข้อมูลข้อมูลใหม่นะที่ผมได้ไปไปไปดูเพิ่มเติมมานะ ไปดูเพิ่มเติมมานะครับให้เพื่อนๆลองไปไล่ดูนะครับก็อยู่ประมาณ ผมเพิ่งมาใช้ในงวดนี้นะครับได้เอามาใช้ในงวดนี้นะก็เริ่มตั้งแต่หนึ่งห้านะครับกี่งวดหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่งวดนะครับสิบสี่งวดคือเลขออกจะไม่ใช่ตัวเดิมนะครับอ่ะไล่กันนะครับอ่ะเดี๋ยวเอาตรงนี้แล้วกันนะ เอาข้อมูลตรงนี้มานะครับ เห็นไหมครับหนึ่งห้ามาเจ็ดศูนย์ซึ่งมันไม่ใช่ออกออกเลขเดิมซึ่งไม่เหมือนกับตรงนี้นะครับเห็นไหมห้าศูนย์แล้วก็มาหนึ่งห้ามันยังมีห้าติดมานะครับแต่สิบสี่งวดล่าสุด นะครับเพื่อนๆลองมาไล่ดูนะหนึ่งห้ามาเจ็ดศูนย์เห็นไหมครับเจ็ดศูนย์ก็มาหกสี่ หกสี่มาศูนย์แปดมาหนึ่งสี่มาห้าแปดมาสี่เจ็ดซึ่งงวดที่แล้วกับงวดที่ออกเพิ่งออกไปปัจจุบันนะครับ มันไม่มีเลขที่ เอาตัวเดิมมาออกเลยแม้แต่ตัวเดียวเห็นไหมครับสี่เจ็ดมาเก้าสอง เก้าสอง แปดศูนย์ออกห้าห้าออกเจ็ดสามมามาเก้าเก้ามาเจ็ดหนึ่งมาหกห้านะครับสิบสี่งวดนะครับที่เขา ไม่ได้ออกเลขเอาไม่ได้เอาตัวเลขตัวเดิมมานะครับก็คืองวดนี้ได้อะไรครับ หกห้านะครับเราจะเอาหกห้ามาประกอบ ในการ คัดตัว สอง ตัวล่างด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น สี่ อยู่ในตำแหน่งที่เขาไม่มานะครับ แล้ว สอง ก็ไม่มา หก ก็ไม่มานะครับ ตรงนี้ผมก็จะให้ไปที่ ศูนย์สาม นะครับ แล้ว ด้านบนนะครับ ด้านบน ที่ผมบอกแล้วนะครับว่า เจ็ด กับ หนึ่ง เป็นเลขไม่ใช่เลขสูตร มันจะต้องเอามาจับกับเลขสูตร ที่ไม่ที่ไม่ใช่เลขตามเข้าใจนะครับ ที่ไม่ใช่เลขตามนะ ก็คือเลขที่เหลือนะครับ มันก็จะจับกันลักษณะแบบนี้นะครับ แบบนี้นะ แล้วก็ ศูนย์สาม นะครับ อขออภัยครับตรงนี้นะ ศูนย์สาม แบบนี้ครับนะ ตามนี้เลยนะครับ ห้าหก จะมาหรือเปล่าผมไม่รู้แต่ สิบสี่ งวดล่าสุดเลขมันไม่ได้ เลขมันไม่ได้ออกเรียงกัน ที่ผมให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ คือเลขมันจะไม่ซ้ำกันนะ โอเคแล้วเราก็มา คัดตัวกันตรงนี้เลยนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตรงนี้ก็จะได้ เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์สาม นะครับ เพราะสี่เราไม่เอาหกเราไม่เอาสี่เราไม่เอาแล้วสองเราก็ไม่เอานะครับ สมาชิก ถ้าไม่ชอบเลขที่ผมบอกไปนะครับ ก็ เอาเลข ในจำนวนนี้นะครับ ทั้งสองด้านเลขเด่นเลขรองคัดไปใช้นะครับ เอาคัดไปใช้นะ มันก็เหมือนงวดก่อนๆที่มันก็ออก นะครับ มันก็ออกประจำนะครับ เพียงแต่ว่าผมเน้นตัวผิดไปนะครับอ่ะอย่างหกห้าเนี่ย เห็นไหมครับ มันมีหกห้าให้เรานะครับ แต่เพียงแต่ว่าผมไปเอาเลขดับเลขอะไรมาที่มัน เนี่ยจริงๆมันก็ไหลยี่สิบสาม ยี่สิบสี่งวดไม่น่ามันจะพลาดได้นะครับ เพราะฉะนั้นเลขดับก็จะไม่เอามายุ่งเกี่ยวนะครับ นอกจากที่มัน จะเป็นเลขที่ไม่มาของสูตร ของเลขตามอย่างเงี้ยถือว่าใช้ได้นะครับอ่ะโอเคเรามาดูกันเลยนะ ก็จะคัดตัวเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราก็จะได้ ตรงศูนย์เจ็ด นะครับศูนย์เจ็ดกับศูนย์หนึ่งนะครับ เลขเด่นตรงนี้นะ จะได้ศูนย์เจ็ด ส่วนศูนย์หนึ่งมันไม่ค่อยจะออกเท่าไหร่นะครับ ผมไปดูข้อมูลน่าจะเป็นหนึ่งศูนย์มากกว่านะครับ แล้วก็มาดูเลขรองแต่ว่าเป็นเลขเด่นนะครับ ก็คือศูนย์สาม นะศูนย์สามนะครับ ถามว่าหนึ่งแปดหนึ่งเก้านะครับ อันนี้เพิ่มให้อีกนิดนึงนะครับ ที่ผมไปศึกษาข้อมูลมานะ หนึ่งแปดหนึ่งเก้าจริงๆตรงเนี้ยหนึ่งแปดหนึ่งเก้า หนึ่งนี่ถือว่าเด่นสุดนะครับ เพราะหกไม่มาห้ามาสี่ไม่มานะครับ แล้วเจ็ดอยู่ตำแหน่งที่มาหนึ่งต้องเด่นที่สุดนะครับ ก็จะให้ไปแค่หนึ่งศูนย์เท่านั้นนะ แต่หนึ่งแปดหนึ่งเก้าตรงนี้มันก็มีนะครับ แต่ว่าไม่ได้เอา นะครับ เพราะว่าข้อมูล ที่ได้ดูมาตั้งแต่ปี หกห้านะครับ ที่เขาจะมาสองตัวเนี่ยมันน้อยมากเลยนะครับมันน้อยนะแต่ว่าปีหกหกก็มาแล้วหนึ่งครั้งนะครับที่ออกสองตัว นะครับเลขตามออกสองตัว นะครับ อ่าตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ เลขตามนะตรงนี้ เขาจะต้องมาตัวเดียวนะครับเขาจะหนึ่งแปดหนึ่งเก้านะครับหนึ่งแปดหนึ่งเก้ามันอยู่ด้วยกันนะครับพอมาดูข้อมูลตรงนี้แล้ว หนึ่ง หนึ่งแปดหนึ่งเก้าโอกาสที่จะมามันน้อย นะครับ แล้วถ้ายังไง สูตรเลขตามนะครับล่างผมจะอธิบายแล้วก็ลงคลิปให้เฉพาะ นะครับเอาเป็นพิเศษนะครับจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับในงวดต่อไปนะครับเอาเป็นว่างวดนี้ได้ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สาม ตามนี้นะครับก็ คำนวณไปตามแนวทางนะครับไม่ว่าจะเป็นเลขต้องห้าม นะครับแล้วก็เป็นเลขสูตร นะครับ ผิดพลาดน้อยมากเลยนะครับเขาจะมาตลอดเลยนะครับศูนย์ สี่ ห้า แปด เก้านะ ก็ แล้วก็มาได้เลขตามเพิ่มเติมมานะครับที่ผมได้วิเคราะห์ตามนี้มันจะเป็นไปตามนี้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะแต่แนวทางมันสอดคล้องและ เข้ากันได้ดีนะครับลองดูงวดนี้นะครับ ถ้าไม่ชอบ ที่ผม บอกไปนะครับก็ คัดตัว ไปใช้ นะครับ คิดว่าเพื่อนๆและสมาชิกน่าจะมี เลขที่ชื่นชอบเลขเด่นของตัวเองอยู่ก็นำไปใช้ในนี้นะส่วนใหญ่มันก็จะออกตามนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเลขต้องห้าม นะครับจะต้องไม่พลาดนะครับ โอเคคลิปนี้ผมก็ไว้เท่านี้นะครับสองตัวล่างวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆและสมาชิกทุกๆท่านโชคดีสวัสดีครับ